รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคค่ะวันนี้แมวพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะที่นี่ค่ะมีการรวมกลุ่มกันค่ะที่จะทำวิสาหกิจขึ้นมานะคะเป็นการรวมกลุ่มกันของภริยากองเรือยุทธการค่ะที่มีสินค้ามากมายโดยมุ่งเน้นนะคะในเรื่องของการนำสินค้าเนี่ยออกสู่ตลาดสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันนะคะรวมถึงพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ
ในบรรยากาศของความเป็นทหารเรือที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและวินัย กลับมีอีกมุมหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยนและความสร้างสรรค์ นั่นคือกลุ่มสตรีกองเรือยุทธการที่ได้รวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชน
คุณผู้ชมคะในเรื่องของการสร้างกลุ่มวิสาหกิจทำสินค้าขึ้นมาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าจะต้องมีบุคคลสำคัญในเรื่องของผู้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการรวบรวมนะคะสำหรับที่นี่ค่ะก็จะมีพี่ก้อยนะคะซึ่งพี่ก้อยเนี่ยเป็นประธานชมรมภริยากองเรือยุทธการค่ะพี่ก้อยเองเนี่ยนะคะก็บอกว่าได้เริ่มในเรื่องของการเพิ่มกลุ่มสมาชิกเพิ่มการทำสินค้าขึ้นมานะคะเพื่อให้ในที่สุดแล้วเนี่ยสินค้าเนี่ยออกสู่ตลาดแล้วก็เป็นรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านกองเรือยุทธการด้วยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับพี่ก้อยกันค่ะกับคอนเซปต์แล้วก็แนวไอเดียในการทำกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อย
สวัสดีค่ะน้องแมวค่ะ
พี่ก้อยค่ะคือเรื่องของการรวมกลุ่มของภริยากองเรือยุทธการเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวเนื่องจากว่าพอเข้ามารวมกลุ่มแล้วเนี่ยแน่นอนมันต้องมีสิ่งที่ให้ประชาชนได้เห็นเนาะอย่างเช่นในเรื่องของการเสริมสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้สินค้าต่างๆการสนับสนุนผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจของชุมชนพี่ก้อยในฐานะประธานพี่ก้อยเล่าให้แมวฟังนิดนึงว่าการที่เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะเรามาจุดเริ่มต้นยังไงบ้างเรามาจับตรงนี้ได้ยังไงคะพี่ก้อย
ค่ะขอบคุณค่ะคือในฐานะประธานชมรมนะคะตั้งแต่เริ่มรับหน้าที่มาเนี่ย พี่ก็ปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือนะคะ แล้วก็ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการด้วย
อืม
ที่อยากจะมีการส่งเสริมอาชีพนะคะให้แม่บ้านเนี่ยมีรายได้เสริม
ค่ะ
โดยเฉพาะแม่บ้านที่ไม่ได้มีอาชีพประจำไม่ได้มีรายได้พิเศษอะไร
อืม
เราก็ชวนมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ค่ะ
ซึ่งเดิมแล้วเนี่ยกลุ่มแม่บ้านของกองเรือยุทธการเนี่ยมีมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วละนะคะ ก็คือในรุ่นของคุณกิรตาพันเอี่ยม
อ๋อ ค่ะ
ท่านนายกสมาคมภริยาทหารเรือท่านปัจจุบัน ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยท่านเป็นประธานชมรมภริยากองเรือยุทธการ
อ๋อ
ท่านก็ได้รวมกลุ่มแม่บ้านนะคะมาทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งพี่มา
คือพี่ก้อยเป็นรุ่นที่สอง
ก็มาต่อยอดนะคะ
ค่ะ
ต่อยอดให้อาชีพ ปังมากขึ้น
แม่บ้าน ปังมากขึ้น
ปังมากขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ให้รู้จักกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ ก็คือในส่วนของอย่างเช่นกิจกรรมที่ท่านเริ่มทำตั้งแต่ปีที่แล้วก็มี
ค่ะ
สอนแม่บ้านทำพวงหรีดทำดอกไม้จันทร์ก่อน
อา
แล้วก็เอามาปักเป็นพวงหรีดนะคะ แล้วก็มีส่วนของทำพวกสมุนไพรยาดมยาหม่อง
อา
นะคะ จนกลุ่มแม่บ้านเนี่ยจดทะเบียนขึ้นเป็นทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านกองเรือยุทธการที่พี่มาก็เห็นศักยภาพของ ในนามของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านกองเรือยุทธการอยู่แล้ว
ค่ะ
พี่ก็เลยมา เชิญครูมาสอนเพื่อที่ทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยมีคุณภาพที่สวยงามดีแล้วก็ติดตลาด แล้วก็ในส่วนของชมรมภริยาเองก็จะมีน้องๆทีมงานกรรมการเนี่ย
อืม ค่ะ
ช่วยดูแลในเรื่องของการรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์
ตรวจ QC ด้วยไหมพี่ก้อย
การประชาตัว QC แน่นอนเลยค่ะ
อะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็การตลาดไปด้วย
ก็คือทำเริ่มตั้งแต่ เพิ่มสมาชิกก่อนเลย
ใช่ค่ะ ใช่
สมาชิกอาจจะมีแค่นี้เมื่อก่อนเราก็มาเพิ่มเพื่อให้เขาอะมีรายได้มากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ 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 คือจริงๆต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีเยอะ แล้วพี่ก้อยเนี่ยเข้ามาถึงพี่จะแบ่งงานเป็นกลุ่มงาน
ค่ะ
จะมีจริงๆแล้ว6กลุ่มนะคะ 6กลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกคือกลุ่มดอกไม้จันทร์และพวงหรีดนะคะ ซึ่งเขาทำดอกไม้จันทร์อยู่แล้วนะคะ
อืม มีอยู่แล้ว อา
แล้วก็แม่บ้านเนี่ยจะได้รายได้จากการทำดอกไม้จันทร์ เราจะเป็นคน support วัตถุดิบ
ค่ะ
แล้วแม่บ้านก็รับไปทำสอนแล้วก็รับทำที่บ้านแล้วเอามาขายให้เรานะคะ
อ๋อ อะฮะ
อันนี้เป็นกลุ่มดอกไม้จันทร์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มยาดมยาหม่องสมุนไพรลูกประคบ
ค่ะ อา
นะคะกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มีอยู่ละ
ออกแนวสมุนไพรเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นพวกสมุนไพรที่เอามาใช้ทำลูกประคบ
อืม
ก็จะต่อยอดเป็นถุงสมุนไพรแช่ตัวแช่เท้า
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นสมุนไพรยาดม
ส ปาเนาะพี่ก้อย
ใช่ค่ะเป็นยาดมสมุนไพร
ค่ะ
คล้ายๆของยี่ห้อที่นิยมกันใช่ค่ะ
ที่ใช้กันอะเนาะ เราก็จะมีเหมือนกัน
ของเราก็มีของเราแล้วเรามียาดมค่ะเรายาดมเราก็พี่ก็จะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์แพ็กเกจให้มันดูสวยงามแล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนก็ยาดม
Packaging แอบเคยเห็นดมทีสองจมูก
ค่ะ ใช่ดมทีก็คือปื๊ดเดียวเลย
<laughs>
อันนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกลุ่มของสวนผักรักสุข
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นสวนผักอินทรีย์
ค่ะ
ของอยู่ภายใต้การดูแลของชมรมภริยา ซึ่งตรงนี้จะมีทหารมาดูแลในส่วนของ
อืม เป็นออร์แกนิกเลยไหมคะอา
ใช่ค่ะ คือเราให้เขามีอาชีพเสริมเขาจะได้ส่วนแบ่งจากการขายผัก
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะครบวงจรจริงๆในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะแล้วก็การกระบวนการการผลิตการเรียนรู้ที่
ยังไม่หมดนะคะเนี่ยยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดนะคะมีอะ ไรนะคะ
มีที่ยังไม่พูดเลยก็คือห้องนวดแผนไทย
ห้องนวด
ค่ะเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นใช้สถานที่อาคารเก่าที่ทาง
ค่ะ
อาคารที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ ยังไม่สะดวกสบายเท่าไหร่พี่ก็มาขอพื้นที่ตรงข้างๆพันธุปกรณ์กองเรือยุทธการเปิดเป็นร้านนวดไทยแผนไทย
ค่ะ ประชาชนเข้ามาใช้บริการได้เลย
เข้ามาใช้บริการได้แล้วก็หมอนวดก็คือเป็นครอบครัวกำลังพล
อื
มีใบ
ม
certificate รับรองการ
ไปเรียนนวดมาเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้
เรียบร้อยได้รับได้คือ มี
มั่นใจได้
ไม่ใช่แบบเพิ่งหัดนวดใหม่เลยนะคะทุกคนมีอาชีพนี้อยู่แล้วพอเราเปิดร้านเราก็เชิญเขาเข้ามา
ค่ะ อยากเห็นมากหลายๆอย่างที่พูดมานะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ามันคือความเข้มแข็งอะเนาะพี่ก้อยเนาะการรวมพลังความสามัคคีในเรื่องของการรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ออกมาและสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็สร้างรายได้จริงๆนะคะประชาชนก็ได้รับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ กลุ่มภริยากลุ่มสมาชิกก็ได้รายได้
รายได้ค่ะใช่
นะคะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องด้วยนะพี่ก้อย
ค่ะได้รับความสุขด้วยค่ะ
มีความสุขด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าในแต่ละผลิตภัณฑ์ที่พี่ก้อยพูดถึงเนี่ยน่าสนใจอย่างไรเขามีการฝึกทำอย่างไรเดี๋ยวไปคุยกับผู้ที่ทำตัวจริงๆเลยนะคะว่าลักษณะของการทำแต่ละอย่างเนี่ย
<laughs>
เขามีกระบวนการขั้นตอนกรรมวิธีอย่างไรบ้างเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้พี่ก้อยเนี่ยพาไปดูนะคะว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะยินดีด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปกันดูกันเลยค่ะ
ค่ะน้องแววค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนของสวนผักรักสุขนะคะเป็นสวนผักออร์แกนิกอยู่ภายใต้การดูแลของชมรมภริยากองเรือยุทธการ
ค่ะ
แล้วก็มีน้องกวาง
สวัสดี
สวัสดีค่
นะคะเป็
ค่ะ
ะ
นประธานกลุ่มที่จะดูแลสวนผักน้องกวางก็จะเป็นคนคอยดูว่าในแต่ละฤดูกาลช่วงไหนจะปลูกผักชนิดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ
ได้ค่ะ พี่ก้อยคะสวนผักแห่งนี้เรามีแนวทางในเรื่องของการบริหารจัดการหรือว่าวิธีการเอาผักมาลงปลูกดูแลยังไงบ้างคะ
ตรงนี้พี่ได้มอบหมายน้องกวางนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่ม
ค่ะ
ที่ดูแลในส่วนของสวนผักซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในส่วนของการดูแล
ค่ะ
พืชพันธุ์ต่างๆเดี๋ยวให้น้องกวางเป็นคนอธิบายดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะพี่กวางค่ะ
ค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของการปลูกผักที่นี่ก็คือเราจะเน้นปลูกผักตามฤดูกาลที่ครอบครัวของกำลังพลเราเนี่ยค่ะได้บริโภคในชีวิตประจำวันทำกับข้าวในชีวิตประจำวันนะคะ
คือปลูกแล้วกินได้
ก็ ปลูกแล้วกินได้เน้นทำอาหารในชีวิตประจำวันเลยค่ะก็ผักก็เป็นเมนผักพื้นบ้านผักตามฤดูกาลง่ายๆนี่แหละค่ะแล้วก็เราก็นำไปจำหน่ายที่พันธุปกรณ์ ขายในราคาถูกถูกกว่าท้องตลาดด้วยค่ะ นอกจากปลอดสารเคมีแล้วยังราคาถูกด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูแล้วไม่เคยได้ยิน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้วยนะคะ
แล้วเด่นได้ข่าวนะคะว่าในการทำสวนผักเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน
ค่ะจะเป็นของในส่วนของกลุ่มของครอบครัวกำลังพลนะคะเป็นตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของกองทัพไทยปีนี้ในกลุ่มของครอบครัวกำลังพล
อืม ค่ะ
ข้าราชการเนี่ย ของกรเราได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ
เป็นความชื่นใจเนาะแล้วเป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
คะว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างเชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหเข้ามาข้างในนี่ต้องบอกว่าร่มรื่นกว่าที่เห็นภายนอกนะคะ
ตรงนี้จะเป็นเริ่มเข้ามาในโซนของสวนโครงการดอกไม้ทานได้
ดอกไม้ทานได้
ค่ะเคยเห็นเดี๋ยวนี้
ดอกไม้ทานได้คืออะไรคะพี่ก้อย
เห็นไหมคะเวลาเราไปเบเกอรี่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะแวะละ อ๋อ
แต่งขนมแต่ง
เค้ก
ค่ะเนี่ยแหละค่ะเขาจะใช้ดอกไม้พวกนี้ซึ่งมีค่ามูลค่าทางตลาดสูงมาก
แพงใช่ไหมคะเออ
แพงมากค่ะ เราก็เลยริเริ่มว่านอกจากปลูกผักแล้วเราก็น่าจะปลูกดอกไม้ด้วยและที่สำคัญเราจะมีเครือข่ายอยู่ในแม่บ้าน ในโซนของหมู่บ้านเราแต่ละบ้านก็จะมีดอกชนิดต่างๆ
อ๋อ ที่
ใช่
สามารถนำเด็ดออกไปขาย
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อ๋อ ดอกไม้ทานได้มีอะไรมั่งคะเดี๋ยวถามพี่กวางดีกว่า
ดอกไม้ทานได้ก็จะนี่ค่ะกระดุมเงินกระดุมทอง ดอกบานชื่น
ค่ะ
นี่ดอกนี้
เดี๋ยวเดินไปดูไปกันดีกว่า
อันนี้ ดอกเล็บมือนางนะคะ
เล็บมือนาง
อันนี้สีม่วงก็จะเป็นม่วงเทพรัตน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเข็มอินเดียค่ะ
เอ๊ะเราไปศึกษายังไงคะพี่กวางว่า ดอกอะไรทานได้แบบทานได้แบบต้องดิบด้วยเนาะเป็นแบบสดๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลค่อนข้างลึกเชิงลึกพอสมควรว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคจริงๆถึงเอามาปลูกได้อะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อก็คือศึกษามาเรียบร้อย
ที่ ใช่ที่สำคัญในโซนของสวนเราเนี่ยต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่ก้อย
บอกว่าในกรเนี่ย
ค่ะ
ปลอดสาร
ทุกชนิด
พิษ ใช่เราจะเป็นสวน
100% ค่ะ
อินทรีย์ในหมู่บ้านกองเรือยุทธการเราเกือบจะทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
เรื่องสารพิษปลิวจากที่อื่นมาอันนี้ไม่ต้องห่วง
ไม่มี
ไม่มีใช่ค่ะ
สามารถเด็ดทานได้เลยตอนนี้พี่พาเข้ามาดูด้านในของสวนแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้พี่อยากจะนำเสนอมากเลยผักโมโรเฮยะค่ะ
ญี่ปุ่น
น้องแมวเคยได้ยินชื่อไหมเอ่ย
ไม่เลยค่ะพี่ก้อย
เนาะผักเนี้ยเป็นผักตระกูลปอนะคะเป็นพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก สูงกว่าผักแคลผักบรอกโคลีแครอทเป็นอยู่ในกลุ่มของผักพวกมีคุณค่าทางอาหารสูง
อ๋อ แต่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก
คนไทยไม่ค่อยรู้จักค่ะ
โมโรเฮยะนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะผัดน้ำมันหอยผัดไข่อร่อยมาก
อันนี้ก็มีขายเหมือนกันนะพี่ก้อยเนาะ
พี่สวนผักรักสุขเราขายค่ะ
อืมใครอยากได้ก็ต้องมาซื้อ
เราขาย ต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่แม่บ้านมาทำน้ำหมักจุลินทรีย์
ค่ะ อื
นะคะ โดยใช้หน่อกล้วย
ม
เดี๋ยวพี่ให้น้องกวางเป็นคนอธิบายนะคะ ว่าเริ่มต้นมาทำกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะพี่กวางค่ะ
ก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยนะคะก็วัตถุดิบเนี่ยเนื่องจากสวนเราปลูกกล้วยเยอะแล้วเราจะสังเกตว่าต้นไม้เนี่ยที่เจริญเติบโตใกล้ๆต้นกล้วยเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากฉะนั้นมันต้องมีจุลินทรีย์พิเศษที่สามารถบำรุง
ค่ะ อ๋อ ให้
ต้นไม้เนี่ยให้เจริญเติบโตได้ดีออกดอกออกผลผลผลิตดีได้ดีอะนะคะก็วัตถุดิบเราก็ง่ายๆเลยค่ะจากสวนเราก็จะมีเนี่ยค่ะหยวกกล้วยนะคะ
ค่ะ เอามาหั่นซอยเล็ก
หั่นซอยหยีๆเล็กๆใช่แล้วก็จะมีกากน้ำตาล
ๆค่ะ
นะคะมีกากน้ำตาลแล้วก็มีนมเปรี้ยวตรงนี้ค่ะ
นี่เลย
นมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้นะคะนี่เลย
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ผสมกันนะคะแล้วก็ หมักไว้ประมาณสัก ครึ่งเดือนค่ะประมาณ15วัน
อ๋อ
ก็ใช้ได้เลย
อ
ค่ะตรืงนี้เราก็ทำแล้วมีจำหน่ายนะคะที่พันธุปกรณ์เราเนี่ยค่ะขวดละ15บาท
ม ก็อย่างที่พี่ก้อยโชว์เลยนะคะก็คือไซส์นี้เลย15 บาท
ค่ะ ค่ะ 15 บาทค่ะราคาถูกๆค่ะใครที่ไม่มีเวลาทำก็ซื้อได้เลยสะดวกสบาย
โอ้โห
ผสมรดน้ำยังไงนะคะ
ค่ะ ผสมก็หนึ่งบัวขนาดมาตรฐานบัวรดน้ำเนี่ยก็อาจจะ1ช้อนโต๊ะอะค่ะแล้วก็คนนิดเดียวค่ะแล้วก็รดได้หมดเลยค่ะไม้ดอกไม้ประดับผัก
บัวรดน้ำ นิดเดียว อ๋อ
ต้นไม้ได้หมด
ได้ทุกอย่างนะคะก็คือ
ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังบำรุงดินได้ด้วย
โอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ขายนะพี่กวางเนาะ
ไม่ขายค่ะอันนี้เป็นกากน้ำตาลค่ะค่ะ
<laughs> โอเคค่ะก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดนะคุณผู้ชมค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่กลุ่มภริยากองเรือยุทธการก็ได้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนด้วยเดี๋ยวมีอีกหลายจุดค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
กลุ่มสตรีกองเรือยุทธการให้ความสำคัญกับการปลูกผักสวนครัว เพื่อบริโภคภายในครอบครัวและจำหน่าย ผักทุกต้นปลูกด้วยความรักและความใส่ใจทำให้ได้ผักปลอดสารพิษ และมีคุณค่าทางอาหารสูง
พี่ก้อยชาดีมากค่ะ
อันนี้คือ Mulberry Green Tea หรือชาเขียว Mulberry นะคะเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
จากผลิตผลจากสวนผักรักสุขของเราเป็นชาออร์แกนิกนะคะ
ข้างหลังนี้เนาะ ค่ะ
มีคุณสมบัติที่รู้กันมาทั่วไปเลย ลดน้ำตาลในเลือด
ลดน้ำตาล
ลดความดัน ลดไขมันในเลือด
ตัวชงก็จะแบบเนี้ยนะคะน่ารักน่ารัก
ถ้าอันนี้จะเป็น tea bag อันนี้ก็จะเป็น loose tea ก็ชง
ค่ะ
อันนี้ก็เอาวางในแก้วน้ำ
อืม แล้วก็กิน
ค่ะ เอาชาใส่ แล้วก็รินน้ำร้อนใส่ อันนี้ก็เป็นที่เก็บ
อื ม
เก๋ๆนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราก็เอามาแปรรูปแล้วก็ขาย
ค่ะ นี่ด้วย
อันนี้จะเป็นไอศครีมมัลเบอรี่นะคะ จะเป็นไอศครีมที่มาจากผลมัลเบอรี่ กวนเป็นแยม แล้วก็เอามาทำเป็นตัวไอศครีมค่ะ
ไอศครีม ครีมนะคะอยากโหแบบน่าชิมมากค่ะแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยเนอะว่า
ชิมเลยไหมคะ แพ็กเกจเราก็จะเป็นแพ็กเกจรักโลกนะคะ
ออกมา
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ง่ายค่ะ
ย่อยสลายได้ง่าย มีแบรนด์ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นมัลเบอรี่อยู่ข้างใน นะคะโอ้โห รสชาติเป็นอย่างไรก็คืออยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาเที่ยวที่นี่นะคะแล้วก็มาตามร้านค้าที่วางขายนะคะแล้วก็
ค่ะ ชิมเลยค่ะ
ซื้อทานได้เลย
ชิมไหมคะ
อืม นี่ถ้ามีดอกไม้ ดอกไม้กินได้ปากนะคะครบเซตเลยค่ะ
วางไปด้วย ครบเลยนะคะ ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะพี่ก้อย
เดี๋ยวยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์มากที่เป็นในส่วนของชมรมภริยากองเรือยุทธการดูแลกับส่วนของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านกองเรือยุทธการค่ะ
ได้ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
นอกจากผักปลอดสารพิษแล้วนะคะ กลุ่มสตรีกองเรือยุทธการยังมีความสามารถในการแปรรูปสมุนไพรให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ยาหม่อง พิมเสน ลูกประคบ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา และยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูกรรมวิธีการทำกันค่ะ
พี่ก้อยค่ะห้องนี้ผลิตภัณฑ์เพียบเลย
ค่ะเป็นกลุ่มของ ยาหม่องยาดมแล้วก็พวกพิมเสนน้ำนะคะเราจะมีกลุ่มแม่บ้านที่ทำผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ในกลุ่มนี้อยู่เดี๋ยวพี่จะให้น้องเปิ้ลนะคะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านกองเรือยุทธการเป็นคนแนะนำนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อพี่เปิ้ลขาอันนี้ตรงนี้เราทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเข้ามาสิ่งแรกที่จับจิตคือหอมมาก
ค่ะ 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 อันดับแรกเลยนะคะขออนุญาตบอกก่อนว่าแม่บ้านกรเราอะค่ะโชคดีที่เรามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ค่ะเราก็เลยได้ผลิตภัณฑ์พวกนี้มาให้แม่บ้านมีรายได้เสริมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการทำ balm stick ของเรานะคะอันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะตัวนี้ตัวใหม่สามารถแก้ไมเกรนได้ด้วยใช่ค่ะ
กำลังเคี่ยว บาร์สติ๊กใช่ไหมคะ โอ้แก้
stick balm
stick balm แก้ไมเกรน
ใช่ค่ะแก้ไมเกรนด้วยแล้วก็สูดดมได้ด้วยแล้วก็ ไม่มี ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนไม่เหนอะไม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะสูตรไม่เหนอะไม่ร้อนค่ะ
เราจะมีซีลคุณภาพนะคะเราจะมี
อันนี้ปิดเอาไว้
ใช่ค่ะ
ซีลปิดเอาไว้ด้วย
อื
ใช่ค่ะ
ม
เพื่อยืนยันความสะอาด
ใช่ค่ะเรา
ค่ะเรานอกค่ะ
เราเน้นความสะอาดค่ะเราเน้นความสะอาดก็คือพี่ๆแม่บ้านที่เข้ามาทำทุกคนก็จะต้องแต่งตัวแบบนี้เลย
เหมือนอยู่ในแลบ
เพื่อคุณภาพเราใช่ของเราเนี่ยค่ะมีผลิตภัณฑ์ยาดมพิมเสนน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มียาหม่องมีลูกประคบค่ะมีถุงแช่เท้าค่ะ
ตัวนี้เป็น สมุนไพรนะ
อืม
ยาดมสมุนไพร
ยาดมสมุนไพร
ใช่ค่ะ
เราจะหมักสมุนไพรก่อนแล้วก็
อ๋อ ใส่เข้าไปเป็นถุงแล้วก็เข้าไปในนี้อันนี้ก็คือแก้วิงเวียนแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนเนาะพี่เปิ้ล
ปั้นเป็นก้อนแล้วใส่ในนี้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เนาะ
ตัวนี้เป็นยาหม่องจิ๋ว
ค่ะก็
ยาหม่องจิ๋ว แล้วก็พกแบบไหนก็ได้ถ้าชอบ
อันนี้ เพิ่งออกใหม่นะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย นี่นะคะคุณผู้ชมคือมีหลากหลายผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
ให้เลือกช้อปปิ้ง แล้วก็เห็นมีแบบน้ำหอม
คือ
ค่ะ
เหรอคะเยอะข้างหลัง
ค่ะ ทางเราพยายามอยากให้ตอบโจทย์ทุกช่วงวัยค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
พี่ก้อยเป็นผู้สอนเองเลย
ในส่วนพวกนี้พี่คือจริงๆแล้วเนี่ยสูตรเขาทำกันอยู่ปีที่แล้วละเนาะแต่ปีนี้มาพี่ก็มาปรับสูตรให้มันเป็นสูตรที่มีพวกน้ำมันสกัดที่เพิ่มคุณสมบัติหลายๆอย่างมากขึ้นใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ มากขึ้น อืมแสดงว่าเป็นความชอบ
ก็จะได้ชูจุดขายแล้วก็ ค่ะแพ็กเกจก็ต้องให้ทันสมัยนะสมัยนี้ยาหม่องทาป้ายมือเปื้อนมือเลอะเราก็นี่เลยค่ะเปิดฝาปุ๊บทา
ถูก <laughs> ค่ะ ทา นวดแก้เครียดได้โอ
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ส่วนหนึ่งส่วนยาดมอันนี้นำเสนอภูมิใจมากขอย้ายมาตรงนี้
้ ค่ะ
อันนี้คือกลุ่มของ tester ยาดม
ค่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน
2 รูนี่ค่ะ เปิดมาปุ๊บเป็นแบบนี้นะคะสูดดมได้เลยอันนี้อันใหม่ค่ะลองได้เลยค่ะ
เราจะหายใจออกไหมคะพี่ก้อย
สูดทีเดียวค่ะเข้าอย่างเดียวค่ะ
ดมเข้าไปสองรู แล้วเราหายใจทางไหนคะหายใจเลย
ก็ดึงออกค่ะ <laughs> สูดเข้าแล้วก็
<laughs> คือ
ดึงออกค่ะ
อันนี้ไม่เหมือนที่อื่นเลยเนาะนะคะพี่ก้อยหลายที่ทำอันเดียวเราก็ทำสองอัน
ไม่เหมือนค่ะใช่ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็มีอันนี้พิมเส
อันนี้ น่ารักมาก
นน้ำดอกประดู่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นดำริของท่านนายกสมาคมภริยาทหารเรือท่านชอบดอกประดู่มาก
ค่ะ อ๋อ
จะเห็นว่าทุกคนวันนี้เห็นไหมคะ
ทัดดอกประดู่
ทุกคนทัดดอกประดู่อันนี้ก็ดำริท่านเหมือนกันนะคะเราทำเองเหมือนกันแต่เราไม่ได้
ค่ะอ๋อ อืม
ปั้นเองแต่เราไปให้กลุ่มแม่บ้านที่อยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นคุณยาย
ค่ะ
ปั้น
เขาก็ได้รายได้ด้วยเนาะพี่ก้อย
ใช่ค่ะก็คือเป็นการให้รายได้เขาแล้วเราก็เอามาประกอบร่างค่ะ
ค่ะ แตกต่างจาก
ส่วนอันนี้จะเป็นดอกประดู่แห้งแช่อยู่ในพิมเสนน้ำนะคะก็จะเป็นกลุ่มของแพ็กเกจผลิตภัณฑ์เชิงในแนว
น้ำมัน นะฮะ
luxury นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดูแบบ
luxury ใช่ดูความไฮโซกิ๊บเก๋
ค่ะก็ต้องมีความแตกต่างนิดนึงแต่อันนี้เป็น
ใช่ ค่ะ
limited edition นะคะ
โอ้
นะคะหมดช่วงนี้ก็หมดก็หมดนะคะ
หมดก็คือหมดเลย โอ้เยอะมากนะคุณผู้ชมคืออันเนี้ยนอกเหนือจากทำตรงนี้แล้วอีกหนึ่งจุดที่อยากให้เห็นก็คือในเรื่องของการสร้างรายได้จากการทำพวงหรีดอันนี้ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมค่ะอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวไปดูกันว่าพวงหรีดที่นี่ไม่เหมือนพวงหรีดที่อื่นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปชม
ความละเอียดอ่อนของสตรีก็ถูกนำมาใช้ในการทำดอกไม้จันทน์และพวงหรีดอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความประณีตและความใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะคะ ที่นี่ไม่เป็นเพียงแค่ที่ทำงานเท่านั้น แต่ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่น สมาชิกทุกคนต่างให้การสนับสนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดความสามัคคีและความผูกพัน เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการรวมพลังของผู้หญิง เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้น การสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพของสตรี เป็นการสร้างพลังให้กับครอบครัวและชุมชนค่ะ
ตรงนี้จะเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ทำดอกไม้จันทร์
ค่ะพี่ก้อย
ค่ะ เราจะมีการสอนอาชีพโดยการให้เขาทำดอกไม้จันทร์
อืม
เดี๋ยวตรงนี้พี่จะให้น้องเปิ้ลเป็นคนอธิบายต่อนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ดอกไม้จันทร์เนี่ยเรามีการนอกเหนือจากตัวดอกเนี่ยเอาไปทำพวงหรีดที่เราเห็นอยู่ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
เป็นมายังไงคะพี่เปิ้ล
อันดับแรกเลยขออธิบายว่าดอกไม้จันทร์เนี่ยค่ะเรามีอยู่3แบบคือแบบที่1ก็คือแบบใส่ธูปเทียนดอกเดียว
นี้
แบบนี้ค่ะแล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นลวดอ่อน
ลวดอ่อน
ลวดอ่อนเนี่ยเราเอาไว้เข้าช่อเป็นช่อประธานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แบบที่3จะทำเป็นลวดแข็งเพื่อที่จะนำไปปักพวงหรีดอย่างด้านหลังใช่ค่ะก็จะเป็นลวดแข็งแบบนี้
ต้องแข็งแรงนิดนึง
ใช่ค่ะแต่ว่าดอกเดี่ยวเนี่ย อุปกรณ์วัสดุเนี่ยคือเราจะใช้ไม้จิ้มฟันเพื่อที่เจ้าภาพหรือว่าทางวัดเอาเข้าไปเผาแล้วจะไม่เหลือ
เศษวัสดุ
เป็นใช่ค่ะอันนี้เราจะเน้นรักโลกค่ะใช่
ค่ะ ค่ะแล้วจากดอกเดี่ยวขึ้นมาเป็นพวงหรีดเรามีวิธีการฝึกกันยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนะคะจ้างวิทยากรมาสอนให้แม่บ้านเราซึ่งแม่บ้านเราครั้งแรกไม่มีพื้นฐาน แต่ว่าด้วยความที่เราอยากมีรายได้เสริม
ค่ะ
แล้วท่านเล็งเห็นค่ะท่านก็เลยจ้างวิทยากรมาสอนให้เรา
ก็เป็นจนทุกวันนี้
สอนปักเป็นพวงหรีดค่ะ
ใช
เลย
เริ่ม่
ค่ะใช่
เบื้องต้นนิดนึงพี่
ค่ะพี่ก้อย
ผลิตภัณฑ์กลุ่มดอกไม้จันทร์เนี่ย
ค่ะ
ชมรมภริยาจะเป็นผู้จ่ายต้นทุน ก็คือค่ากระดาษค่าวัตถุดิบทั้งหมด
อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้
ทุกอย่างแม่บ้านที่มาเรียนแล้วอยากจะกลับไปทำรับอุปกรณ์
เบิก
เบิก
ไป
ไปทำที่บ้านแล้วก็
ค่ะใช่
ค่ะ
เอามาส่ง เราก็จะรับซื้อในราคาร้อยละ80 บาท ก็คือนั่งทำดูทีวีอยู่ที่บ้าน
80% เพลินๆเนาะพี่ก้อยเนาะ
เพลินๆก็
ใช่
นำมาส่ง
อืม
ก็จะได้ไปละ80 บาทถ้าทำ100 ดอกก็ได้80 บาท
ซึ่ง
จากตรงนั้นเราก็จะมีเครือข่ายเยอะแยะเลย
เออ มาสั่งเรา
มาเอามาส่ง
ค่ะ
เยอะไปเราก็นี่เลยค่ะ
ทำเป็นพวงหรีด
ทำพวงหรีดพี่เชิญครูมาสอนครูก็จะเป็นระดับประเทศต้องบอกว่าระดับโลกด้วยซ้ำไปเนาะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ อู้พี่ก้อยคือสวยมากค่ะคืออยากจะเห็น
<laughs> ท่านมาสอนแล้วก็ทำให้แม่บ้านเราที่ยังไม่เคยทำแล้วทำได้แล้วออกมาเป็นรูปแบบที่ทันสมัยพวกนี้
ค่ะ ดีไซน์
เราจะมีแบบที่เฉพาะนะคะเดี๋ยว
ต่างๆค่ะเดี๋ยวจะเก็บภาพกัน
ไม่ ค่ะจะมีแบบที่เฉพาะของท่าน ผู้ใหญ่ในแต่ละท่านที่ท่านได้ สั่งเราเป็นประจำ
เวลาต้องสั่งไป ก็จะมีลักษณะเฉพาะเลยหรือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็จะเป็นรูปทรงอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ รูป ค่ะแล้วแต่สั่งเราจะมีแคตตาล็อกอยู่ค่ะ
พี่ก้อย ก็เดี๋ยวไปแอบดูกรรมวิธีในเรื่องของการขึ้นดอกวิธีการทำกันดีกว่าแล้วก็ไปดูพวงหรีดสวยๆอย่างที่พี่ก้อยบอกนะคะว่าแต่ละแบบแต่ละรูปทรงมีความพิเศษเฉพาะตัวไม่เหมือนกันอย่างไรบ้างจากอาจารย์ระดับโลกเลยนะคะที่มาสอนค่ะพี่ก้อยเดี๋ยวเราเดินดูกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่ก้อย
ตรงนี้เป็นบริเวณห้องนวดไทยของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านกองเรือยุทธการ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรา
โอ้โหพร้อมมาก
จะมีห้องในส่วนของนวดตัวแล้วก็นวดเท้านะคะส่วนนวดเท้าจะอยู่ด้านหน้านะคะ
ค่ะ
เราจะมีเมนูในส่วนของการนวดราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การนวด อ๋อ
ด้านในจะเป็นโซนของนวด เราจะแบ่งแยกเตียงเป็นเตียงซ้าย เตียงชายเตียงหญิง
ก็คือแยกส่วนกันเลย
แยกโซนกันเลย แล้วจะมีห้องนวดน้ำมันอยู่ด้านในด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ซึ่งทราบมาว่าในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆในพื้นที่ห้องนวดที่นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราไปดูมาทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรานำมาใช้บริการตรงนี้เลย
ยาหม่องยาหม่องที่ใช้นวดก็จะเป็นยาหม่องที่แม่บ้านเรากวนเองใช่ค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ที่เราเห็น
แล้วก็ลูกประคบก็เป็นลูกประคบที่แม่บ้านทำ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่นี่
ทุกอย่างแล้วก็ใครอยากจะมาดูก็คือมาช็อปมาอะไรก็คือบริเวณนี้ได้เลย
ได้ค่ะ ตรงนี้ก็เราจะเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ทุกวันไม่มีวันหยุด
ค่ะ
ยกเว้นหยุด เป็นพิเศษเราก็จะมีป้ายติด แจ้งเตือน
อืมค่ะ
ค่ะไว้ก่อนเลย
ส่วนพี่ๆพนักงานก็อยู่ในการดูแล
ทุกท่านได้รับการ อบรมแล้วก็ผ่านมาตรฐานผ่าน ได้การรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาจะเป็นสถาบันที่รับรองการนวดที่มีสิทธิ์หรือมีสามารถนวดได้ถูกต้อง
ถูกต้อง
ค่ะตามกฎหมายค่ะ
ค่ะโหพี่ก้อยค่ะอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่าในสิ่งที่พี่ก้อยได้ดูแลในเรื่องของกลุ่มภริยากองเรือยุทธการที่ทำทุกๆอย่างเนี่ยสิ่งที่พี่ก้อยได้รับมาจนถึงตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเรารู้สึกว่าเราเต็มอิ่มกับเขาหรือยังเรามีความรู้สึกยังไงมั่งค่ะ
ในส่วนของชมรมภริยากองยุทธการพี่มีน้องๆทีมงานที่เป็นกรรมการนะคะช่วย ดูแลรับผิดชอบในส่วนต่างๆนะคะแล้วก็ทั้งในส่วนของดูแลผลิตภัณฑ์ในกลุ่มต่างๆพี่จะแบ่งแยกใครเป็นหัวหน้ากลุ่มไหนแล้วน้องๆเนี่ยก็ช่วยเหลือดูแลแทนพี่เพราะพี่คนเดียวทำงานไม่ได้ แล้วนอกจากนั้นกลุ่มแม่บ้านเราจะมีวิสาหกิจชุมชนนะคะซึ่งเข้มแข็งมากในส่วนของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือแม่บ้านเป็นคนผลิต
ค่ะ
ชมรมจะดูแลในส่วนของการ จัดทำแพ็กเกจการตลาดการประชาสัมพันธ์
อืม ค่ะ
หาช่องทางการขายแล้วก็คิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นเพื่อที่จะได้
เนี่ย
มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออก สู่ตลาด
ท้องตลาดเนาะให้ประชาชนได้เห็น
ใช่แล้วเราก็ได้รับการ สนับสนุนจากทางท่านนายกสมาคมภริยาทหารเรือรับผลิตภัณฑ์ของเราเข้าขายที่ร้านสมาคมภริยาทหารเรือนะคะส่วนในส่วนของที่สัตหีบเองก็จะมีร้านสมาคมภริยาทหารเรืออยู่หลายสาขานะในกองเรือยุทธการก็จะมี2สาขา
ค่ะ ค่ะ
ที่สาขาพันธุปกรณ์กองยุทธการกับสาขาดงตาลนะคะแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ร้านนวดเราเองก็จะมีโซนที่เป็นโซนขายของของชมรมเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็
อื ม ค่ะ
ท่านใดผ่านมาแถวสัตหีบนะคะ
สนใจเนาะ ค่ะ
เรียนเชิญได้เลยนะคะน่าจะเป็นห้องนวดไทยที่สวยที่สุดห้องหนึ่งนะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้มาสัมผัสแล้วก็ได้เข้ามาเห็นภาพจริงๆเลยอย่างที่แมวแล้วก็ทีมงานนะคะได้มีโอกาสเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะคะของกองเรือยุทธการที่กลุ่มภริยากองเรือยุทธการได้มีการจัดทำผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นนะคะแล้วก็ช้อปปิ้งได้มาใช้บริการได้อย่างที่พี่ก้อยบอกนะคะใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยมี
ค่ะ
Facebook อะไรให้ดูไหมคะพี่ก้อย
มีค่ะเรามี Facebook ชมรมภริยากองเรือยุทธการมี LINE แอดที่สามารถ add LINE แล้วก็ออเดอร์สินค้าได้
ค่ะ
จองคิวร้านนวดก็ได้ค่ะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กลุ่มสมุนไพรหรือแม้แต่พวงหรีดก็ได้
โอ้ ค่ะ อืม
ค่ะ
พร้อมทุกสิ่งอย่างวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ก้อยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่มาเป็นส่วนร่วมในรายการของเราแล้วก็มาดูแลนะคะพาดูหลายๆจุดเลยค่ะก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะได้มีโอกาสแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมที่แห่งนี้เหมือนกันวันนี้หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วนะคะคุณผู้ชมคะพบกันได้ใหม่ครั้งต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเป็นที่ใดนั้นแมวพาไปวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
พร้อมค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ